เน,เนื้อนะะเนื้อววเนะะี่คร้เนื้อแดงนะครับมองก็ห้องเนื้อเอ่อก็เนื้อแดงก็เป็นเนื้อโวนั่นแหลเนาะเห็นินเนื้อลิบๆนะะี่นะครับิบๆนครับกอเห็ดเลี้ยงนะครับเริๆๆ่มเลยนะมาชงคานี่เราได้กเ็เ็ดเอข้าวะคะั่วเ ข้าวโพดขา้าวโพดคนไทยเ,เขาเลยเผ็ลาบไก่อีสังส่งก็ได้นะเนาะเนี่ยอันนี้ข้าวอะไระขา้าวข้าวสารข้าวเจ้าธรรมดาเนี่ยเจ้าครูเดี๋ยวเขาตำใหยเนาะเสร็จแล้วจะตำนม่นเอเพื่อนจะทำอะไรกินให้ดูนะ,ะเดี๋ยวมัน ดูกันนะครับจะทําะไรนไม่รู้ตั้มตั้มตั้มทำไมนาภาพขวงหนงบ้านาสองมัจะโคมงนุ่มตั้มนะฮะกนตั้มมันก่อนนะโกรละหมองในขวโพดี่ตั้มใกล้แน่นอนตั้มากล้ป่าที่แต่เทไม่แก่อยู่้วยแต่ก็้าบคิดหัวรวยรวยลาเดทุกน่หละนี้อกร่งข้าใเอนหน่องว่าทุกป่าเนี่ยชายน่ก็เปที่เสียือ ไอตัวนั้ดรุ่งตดดใอ่เที่ยงีจดใ่้งกาทัเนือทันปีกแกงกุ้งงก้งกน้ง้กิ้งกิ้งกิ้งก้กิ้้ง้งกี้งก้งกิ้งบ้บนิ้งกะทุกิ้งนี้ราไ้่มีที่เ้ียต้ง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 ก้งกิ้งก้้ง้่กิ้่กิมากิ้้ากิ้ง้งกกงได้กิ้ด้งกนนีน้เกิ้าโ้งนี่กิ้ เอานวอเปเนี่ยนะท้มแล้วเนี่ยนะทั้น่มัยอีแล้วส่วนนีคัเแล้วก็มีลีนีแล้วจมเนียเนมไร้อไอันนี้ติดอัั้เป แสดงมาทีเน็ตมาทีนี่แเละไยว่าหนักกันยี่สชั่วโมงเลยชาติตัวนัเนี่ยต้นหอมพักกีจิ้ม Okay. Thank you. ่อยจุเนี่ยว่ากินเนื้อริบๆเนี่ยค่ะไม่พยายามกินเพรเาะอันละๆ,ๆไว้เนี้ยได้ได้เล็บเจออ่าพักกับเขาเนี่ยขนาดเล็บพักกับเราไว้ในข้างนอกโยกนี่ก็ได้ก็ซื้อหอยมาแช่เนี่ยว,ว่าเนี่ยเป็นหอยเนาะหอยนี่กอ็อันนี้จะทำแบบไหนฮะอันนี้กนะ็ ตักต้มต้มอ๋อแล้วก็จิจ้มจิ้มจิ้มแบบนี้เหรอโอ้โต้มอันนี้ก็น้ำต้มมันก็ได้ซื้อมีอะไรนะขิงขาข่าหอมแล้วก็แบบมะกรูดเนี่ยเอาไปล้างอ่านี่ก็ใส่หมดเลยต้มแล้วกินได้อ๋อตัวนี้มันจะมีตาเขาต้องหอยเชอรี่นี่ไงหอยเชอรีหอยเชอรี่หอยนี่เราเจ็มหัวเนาะ นี่อยเชอรี like, ah, ai, ่นี่ครับ่ในข้าวได้เดีหยองหอยโง่เนยนะหอยโง่เนะยครับอ๋อนี่น้ำเดืองยังก็ต้มนี่เดี๋ยวจะทำอีกเมนูเอผัดหอยอยไปเก็บถุงหอยกันนะขพื่น S <S> <S นีก็น้ำจิ้มนะครับใส่เกลือของหวานตัแงแตงใส่มะพร้าวใส่มะนาวมะนาวสด ให้กระหอบนะเจ้าคใส่ว่ามะกรูดใส่กิงคาใส่ข้าวหอมเจ้ามันบ่เม็นเขีเ้ยวเลียเนาะไอไอข้าวนะหอมมันได้หอม้องไอมะกรูดสวยาก โดนหอมเสอายหอมมาด้วแบแซบนะวันหยุดวันอาทิตย์นะคะรับถคะใครเฮ็ดกินผักกับผักกับเล่ทังเลลายลายนะะเฮ็้ยวเี้ยวอ่าค่ะนะครับไวก็ รวมซุกเยา่าตักเสวานเย่านะขนอนะครับ,บนะจุกอุ่นๆน,นะฮะอ่ะล่ะหอมดีนะครับหอยอันน,น,นี้อันนี้เป็นเนือ้อรีบอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเนือ้อรีฟขนมเป็นเนื้อโวนะครับนนอ,ะะอันนี้ก็เป็นหอยอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มหอยในคณะ,ะอ่าพอเราเกลือกินหอยได้ใน,นี่มาได้นะอ,อ่าแล้วนี่ก็ตีเฮ็ดหอย หอยเจ้าตรีตุ้งกัาน,น้น้จน้ำซีมก่นกีนก็ได้เด็คอ,อ,ะนะนอวเนาเาหยคยอุกคนไทยก็ผัดหอยไงหอยผัดหรือผัดหอยไม่รู้เลย <c oughs> น้ำมันครับน้อยเขายี่คาหอมแล้วก็มักีหอมตำไกน 呃，冷面、uh, mm，那、hmm. 边、mm。Hmm. เดี๋ยวมาจินนะครับเนื้อเนื้อโวเลยครับเนื้อเหลียงนะครับมองก็ห้องเนื้อเอ่อก้นเนื้อเหลียงก็เป็นเนื้อโวนะครับละเดี๋ยวมากินเนื้อลิบๆนี่ครับเด่นๆนี่ครับนี่ลิบๆนี่ครับเนี่ยครับมันกินแซ่บๆนะฮะอย่งกินสีปอกนะครับปอกนั่งสุดเลยนะครับก็เห็ดเรื่องนะครับ

อยู่ง่ายๆกินง่ายๆก็ค่ะนะครับคนมาเห็ดกั๋งเมืองไทยนะครับเราเป็นนะฮะนี่ฮะทองเท่าก็หรืว่าไงนี่แค่ก็คือกินทองกินเท่าก็อ่าหรือว่างง่ายๆเช่นไงด้วครับในก็ได้เป็นหอยหอยอบก็ไังนั่นแต่ว่าในใสนนะ่น้ำเส้นในข้างนอกอันแห้งมันก็ตักออกหอยเจ้าในขะ้างนอกหอยหนึน่ง หนึ่งก <laughs> ็ลายตัวมกวาเนาะอันนี้ได้หอยอุบนะครับอุบเหรอใส่น้ำเสยนี่ครับหอยหุงเลยเนาะจะหอยอุบเลยนี่เนาะหอยหุงหอยหุงสิบห้าดาวต้องเปลี่ยนก่อนดาวการเลยนะทำกินอย่างเส้นอันชิ้นหน่อเส้นอันชิ้นเดือนเราทำตัวลูกค้าก็ไม่เห็นแล้วก็ เฮ้น้้ะไนี่สอยนีก็ผมไม่ได้ชิมเพราะมันขันอืม่งเที่ยวอังเียอะไร่น้ำจิ้มนี่อน่นแน่นอ๋น้ำจิ้มซีโสไข่นิ่มนิ่มซนร้อชิมเลยอยน้อยไเคยกินอหอย ไอ้อ้เนื้สงเดยนี่ก็ยังไม่เคยเหมือนกันครั้งแรกนะเคยกินแตเลือดหวเราองไม่ใส่น้ำปลาใช่ไหมไม่ใส่อะไรคือมันมันไม่ใส่น้ำปลามัไม่มีน้ำปลามีขาว่ะไม่ก็จุดน้ำาส่วนมากคนทำน้ำเย็นสีโบเลยใส่น้ำปลาอันนี้ตัว อย่าน้นนนี่เหรอ้องห้งนั่งห้อง่ายแบบนี้ผมดูที่ก็าข่มนัันในยูทูบอ่ะน่าขิ่ยังไงยเนาะแต่มันไม่ใช่แบบนี้นะยังไม่ได้ขอเอกอ่ะแั้ก็แบบนี้กแบบเดียวกันเดียยอันนั้นก็

เลยนะเออจนแล้วแหละถ้ามันไม่สดถ้ามันไม่สดมันก็จะนุ่มมากเลยลจะออก,ตอกแต่ p o i ย t จะนิ่งๆเลยชิ้นเล็กๆนี้ออยังไม่ยังไม่อัน <c oughs> นี้ก็เลยยลุมคล้ายๆกัที่เราสัากก่งมอแ,<ต>แต่ว่าะแต่ว่าน้ำจีนเนี่ยเราไม่มีทิ่เดียวเลย <c oughs> ใช้ไ้มีทิ่นเดียวแบบที่พ้นอเออ mọi người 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 น้ำจิ้มจืดแปนรอเปล่าะจืดไปใช่ไหมผมว่ามันไม่ได้มีนะเนะไอ้ขี้เพีเออต้่งต้มขี้เพลใส่เลยอั่นี้ไม่ต้องใส่ใส่เอาเลย กนอกินกี้อนลงยูอูวะเชื่อไะ้ไรเชื่อสาาินเกียบอกพี่ดีเานโน่อะไรก็ไม่รู้ที่ชอบกินอะไรวะไม่ว่าอะไรจอมชทตี่นี่เราจะว่ายาวๆอ่ะคราๆกับมดอ่ะยาวๆเลยว่าเลอมันก็ลก กบกกินเนื้อดิบเนี่ยเออเนื้อดิบอันนี้กินบน้ำจิ้มแล้วก็นถ้าเห็นบอกกนก็้นลหมดอแล้วก็ออะไรข้างในเนี่ยข้างหนนี่บางแ้วมานั่งกินเนี่ยผมผมนอนฝันเลยออนอนฝัเลยกินแล้วมันน่ากลัวด้น่ากินด้วยอะแบบเราไม่เคยกินใช่ไหม รูแล้วมันเหมือนะบี้ยัวลอยให้ลองชิิไม่เท่าไรเลยมนโอนเงินเออเออรื่องของ้านน้ำจิ้มอันนี้อ๋อน้ำจิ้มอ่ะเขาไม่ได้ใส่มะนาวใช่ไหมเนี่ยไม่ใส่แค่อะอเนีเออตับสตมตมาหน้าหน้าหน้า อ้น hey, hey, hey. hey. ี่มตังเนี่ยผมแล้วที่กนั่งต็มกันวเบ็ดหมดแล้วนี่